สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎเนี่ยทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับผู้ที่ฟังใหม่เข้ามาฟังใหม่ยังไม่รู้ว่าช่องแอดมินเนี่ยทำนายไปถึงหรือพูดไปถึงดาวพื้นดวงเกิดหรือการหาลัคนาในแบบของโหราศาสตร์ในแบบที่แอดมินใช้ทำนาย เจ้าตาเข้าไปที่เพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า มันจะมีคำตอบกับสิ่งที่คุณอยากถามแอดมินเนี่ยไม่ว่าจะลัคนาดาวกาลีดาวสีจร การหาแบบไหนนะคะ ปีนี้คุณจะมีดาวอะไรเป็นสีดาวอะไรเป็นกาลีอย่างนี้นะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าหรือคลิกไปที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีอธิบายไว้ให้ฟัง ชาวกรกฎเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนกันยายนน่าจะเป็นเรื่องของ ความวุ่นวายและต้องทำงานหนักนะคะเป็นจังหวะเป็นระยะเวลาที่เจ้าชะตาต้องแก้ไขปัญหาหลายเรื่องทุกอย่างสุมรุมมาที่ชาวลัคนาและราศีกรกฎนะ บางคนก็เบื่อบางคนก็เหนื่อยนะพระเกศเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความท้อบ้างเรื่องของความเหนื่อยบ้างเรื่องของความแบบอยากหยุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าชะตาก็เหมือนกับวางแผนไว้แล้วเตรียมเดินหน้าเพราะมันมีเรื่องของการขยับขยายอยู่สำหรับชาวลัคนาและราศีกรกฎเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในเดือนตุลาคมแอดมองว่าทิศทางอ่ะมันจะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จอะไรก็ตามที่เกิดเรื่องราวของความติดขัดอึดอัดใจเนี่ยพระศุกร์เจ้าเรือนพันธุเจ้าเรือนสหัสชะไอเจ้าเรือนลาภะของคุณเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนการเงินมีตำแหน่งและทิศทางที่ดีแสดงว่าอะไรที่ติดขัดเรื่องเงินติดขัดเรื่องครอบครัวติดขัดเรื่องของการเจรจาต่างๆเป็นช่วงระยะเวลาที่ทิศทาง มันออกแนวประสบความสำเร็จละนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไปอีกนะคะลัคนาราศีกรกฎ ในวันที่3ตุลาคมนะคะ พระอังคารของคุณจะขยับเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะ เรื่องการงานเนี่ยเลิศตะเปิด ลัคนาราศีกรกฎบอกเลิศตะเปิดคืออะไรแอดมินเลิศมากๆเพราะว่าตำแหน่งของพระอังคารแม้จะเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีถ้าเป็นลัคนาราศีอื่นก็ต้องบอกว่าการงานติดติดขัดขัดอึดอัดใจแต่ของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นได้รับการยกเว้นเหตุเพราะว่าดาวพระอังคารเข้ามาสู่ภพเรือน พันธุตำแหน่งที่ได้คืออุดมอัมพุนะคะเป็นเกณฑ์โหราศาสตร์พิเศษที่เขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์เป็นอุดมแห่งความสุขของชาวลัคนาและราศีกรกฎนั่นเอง เจ้าชะตานะคะ ตอนช่วงที่พระอังคารเข้าสู่ภพเรือน พันธุเนี่ย มันเกิดเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ ทิศทางและแนวทางในเรื่องของการลงทุนเป็นไปในทิศทางที่ดี หน้าที่การงานต่างๆ พุ่งประเด็นไปในทิศทางที่ดี มีความสุขในการทำงาน แม้ว่างานจะค่อนข้างหนักและเหนื่อย ต้องแก้ปัญหาหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นมา เจ้าตาอะไรที่เคยเบื่อที่เคยท้อที่เคยเครียดที่เคยแบบ อยากจะหยุดอยากจะเลิกทำมันละอยากจะลาออกอยากจะไม่ทำไม่ทำต่อละ นะรายจงรายจ่ายเยอะแยะเนี่ย ต้นเดือนตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างผ่อนคลายเบาสบายนะคะ หลังจากนั้นพระพุธยกเข้าสู่ราศีตุล พอพุธยกเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยพุธเป็นตำแหน่งคู่ธาตุน้ำนะคะ พุธตำแหน่งคู่ธาตุน้ำพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศและพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ ในกรณีของพระพุธไม่ติดกาลีอาจจะถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะช่องแอดเนี่ยจะถ่ายทั้งดีหลายเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้นะคะก็จะต้องเทียบทิศทางของตัวเอง พุธไม่ติดกาลีจรแปลว่าพุธดีพุธโดดเด่นนะคะเจ้าเรือนสหัชชะเข้าสู่ภพเรือนพันธุแสดงว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ย ญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง พึ่งพาได้ ช่วงระยะเวลา นี้เนี่ย เจ้าชะตาได้ทำงานร่วมกับญาติทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักทำงานร่วมกับครอบครัว นะคะงานการของเจ้าชะตามีชื่อเสียงโดดเด่น ขึ้นมาในระยะเวลานี้เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยแปลว่าเหมือนกับเจ้าชะตาได้รับการโปรโมทมีชื่อเสียงหรือถ้าเกิดคุณทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถราม้าช้างอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้การโฆษณาการประชาสัมพันธ์เนี่ยได้ทำงานกับพ่อแม่ทำงานกับญาตินะคะ งานต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ของคุณของคนที่พุธดีเนี่ยก็ต้องบอกว่า บางทีบางคนเนี่ยกลับนะคะกลับบ้านไปเปิดกิจการที่บ้านนะคะ พ่อแม่พี่น้องญาติมิตร เพื่อนฝูงครอบครัว ของเจ้าตาพึ่งพาได้ ประสบความสำเร็จนะคะแต่ในกรณีของพุธ เป็นติดกาลีจรนะ พระพุธติดกาลีจรความวินาศก็โดดเด่นขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าหาไม่เป็นคุณดูทิศทางเลยว่าช่วงเนี้ย คุณทะเลาะกับญาติมิตรพี่น้องไหมไปขอความช่วยเหลือมันไม่ได้เลย แสดงว่าเป็นช่วงของเกิดความแตกแยกไม่ปลองดองในครอบครัวตัวเอง นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่เกิดความยุ่งยาก กับพี่น้องตัวเองบางทีพี่น้องก็มาพึ่งพามาอาศัยมายืมตังมีภาระต้องดูแลน้องดูแลพี่แม่สั่งอีกต่างหากเพราะว่าวินาศเข้าสู่ภพเรือนพันธุพันธุแปลว่าแม่พันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่ สั่งให้ดูแลแม้ว่ามันจะเป็นพี่หรือมันจะเป็นใครก็ตามอายุ40 50 60เท่าไหร่ก็ต้องดูแลกลายเป็นว่าเจ้าตาเนี่ยเตี้ยอุ้มค่อมมีความยุ่งยากในเรื่องของพี่น้องมีความยุ่งยากในคนนามสกุลเดียวกันน่ะมีความยุ่งยากในเรื่องของเพื่อนหรือคนที่คุณนับถือ ในแบบลักษณะเป็นญาติมิตร นะคะเข้ามาวุ่นวายกับชะตาชีวิตเจ้าชะตา ต่อไปนะคะ ดาวพระราหูยกเข้าสู่ราศีมีน นะ18 เดือนต่อจากนี้ไปเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาและราศี กรกฎก็ต้องบอกว่าติดสุดๆไปเลยนะคะตอนนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากดาวพระราหูสถิตอยู่ในภพเรือนสุภาเนี่ย ตัวเจ้าชะตาเนี่ย จะเป็นบุคคลประมาณว่ามีความสุขนะคะ มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวอาจจะเดินทางบ่อยนะ18 ปีต่อไปอ่ะ ดาวพระราหูเนี่ยให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎ แอดว่าพอสมควรนะคะยกเว้นคนเกิดวันศุกร์เพราะว่าพระราหูเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนเพราะว่ามัน มีความขัดแย้งกันอยู่นะคะกับวันนะแต่ก็ไม่ได้ถามแอดมินว่าเอ้าก็หนูเกิดวันศุกร์อะถ้าเกิดอย่างนี้หนูก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ค่ะเจ้าชะตาอาจจะต้อง มันเหมือนกับพยายามมากกว่าลัคนาราศีกรกฎคนอื่นๆ ช่วงระยะเวลานี้แม้คนที่ได้เกณฑ์ดีจากพระราหูก็ยังต้องระมัดระวังเพราะราหูคือเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมา เจ้าชะตาจะต้องจำเอาไว้ว่าราหูในเรือนสุภะแล้วเจ้าเรือนเป็นดาวสุพระเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดในจักรวาลอย่างพฤหัสอย่างเงี้ยอย่าทำอะไรก็ตาม ที่มันผิดศีลธรรม ผิดทำนองคลองธรรมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอบายมุขหรือเอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรก็ตามนะ แอดบอกเลยว่าจริงอยู่เจ้าชะตามีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการพนันน่ะมีแน่แต่ขอให้เป็นการพนันที่มันถูกต้องอ่ะเป็นลอตเตอรี่เป็นอะไรแบบนี้นะคะ จังหวะนี้นะคะ เจ้าชะตาระมัดระวังอ่ะคุณพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเพราะราหูเข้าไปทับนะหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคุณพ่อส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยแอดมองว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่มีความคิดใหม่อยากทำอะไรใหม่ๆเป็นช่วงระยะเวลาที่ลุ่มหลงในความคิดของตัวเองเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองถ้าจะวิตกกังวลก็วิตกกังวลในแบบของตัวเองเป็นความแปลกนะลัคนาราศีกรกฎคุณจะติดมากคุณจะแปลกแตกต่างคุณจะวุ่นวายอะไรของคุณก็ไม่รู้นะคะอยู่ในภวังค์อยู่ในความคิดเห็นของตัวเองเป็นเชื่อในอะไรแบบแปลกๆระมัดระวังที่สุดคือราหูเข้าไปในเรือนสู่พระลุ่มหลงมัวเมาในพระ ถ้าเป็นพระที่ดีพระที่ปฏิบัติดีโอเคเห็นไหมแอดถึงบอกว่าทำอะไรก็ตาม มีวิจารณญาณนะ บางคนเป็นยังไงคะ ขายบ้านขายช่องไปถวายวัดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะ อันนั้นก็ไม่ใช่ อันนั้นคือเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนลูก เบียดเบียนสามี เบียดเบียนภรรยาของตัวเองนะคะ แล้วพระราหูอยู่ในเรือนสู่พระเนี่ย ต้องบอกว่าเจ้าตาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นเลย แต่พอพระราหูไปอยู่ในเรือนสุภะโอ้โหเป็นพี่ใหญ่ใครมาอะไรก็ตามอยากจะช่วยเหลือเขา แต่กรกฎเนี่ยส่วนมากจะเป็นบุคคลที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วอะ แต่ตอนนี้จะช่วยเหลือคนอื่นมาก จะอยากรู้ทุกเรื่อง อยากจะเข้าไปแบบแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะคะ ระวัง คือระวังมันเกิด เขาเรียกว่าอะไรอะ เกิดความคิดที่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองอะ <laughs> นึกออกไหม ผลประโยชน์ของคนอื่นคุณไปช่วยรักษานะคะ ต้องระมัดระวัง ทีนี้แอดมีวิธีการว่า เจ้าตาที่ฟังกับแอดมานานนะคุณจะรู้ว่าดาวพระราหูของคุณในพื้นดวงเกิดอยู่ตำแหน่งไหน ทิศทางเป็นอย่างไร เป็นปะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่คุณคลิกที่ไปหน้าช่องนะคะ แล้วคุณไปเลือกแท็บที่มีชื่อว่าพอดแคสต์แล้วคุณกดลัคนาหรือราศีของคุณเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าคุณจะต้องไปดูอะไรมั่ง รวมถึงราหูด้วยนะคะ ที่จะขยับเข้าสู่ภพเรือนสู่พระเนี่ย รวมถึงราหูพื้นดวงเกิดก็มีแอดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณไปดู ถ้า นะคะ ถ้า ราหูเดิมของคุณเนี่ย ดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ดี ไม่ต้องมาเทียบดีมากดีน้อยดีอ่ะ ไม่เป็นประ ไม่อยู่ในเรือนมรณะวินาศอรินะ ราหูจรมาอย่างนี้คุณได้เรื่องดีๆ เต็มร้อย ส่งผลเต็มร้อย แต่ถ้าราหูเดิมคุณเนี่ย มีตำแหน่งมาตรฐานไม่ดีนะคะ ดาวราเขาเรียกว่าดาวราหูไม่ดีในพื้นดวงเกิดเนี่ย จรมาอยู่ในเรือนสู่พระเนี่ย มันก็ได้ดีแต่ไม่ 100% เต็ม เหมือนกับราหูเป็นกาลีก็ไม่ 100% เต็มนะ ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องฟันฝ่า แต่ถ้าดาวราหูเดิมเนี่ย เสีย ดาวราหูเดิมเสีย โอเค ของคุณดาวราหูเดิมเสีย ดาวราหูใหม่เดินมา ดาวราหูจรเดินมา ตำแหน่งนี้มันดีไงไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดเนี่ย สมมุติว่าราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศอย่างเงี้ยพังเลยนะคะ ลัคนาราศีกรกฎพังเลย แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า กรกฎ ไม่ขาดทุน พระราหูเดินในตำแหน่งนี้ไม่ขาดทุนอย่างน้อยก็ต้องได้ ไม่ว่าดาวจะติดอะไรก็ตามนะคะ กรกฎในช่วงระยะเวลาที่พระราหูอยู่อย่างนี้ อาจจะมีเรื่องของการขยับเขยื้อนเคลื่อนย้าย เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของสังคมของเจ้าตา ดาวพระราหูในตำแหน่งนี้จะเป็นดาวพระราหูที่ มันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายเรื่องของสังคมใหม่ๆที่ทางใหม่ๆที่จะต้องเดินทางไปบ่อยๆการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะตัวเจ้าชะตาจะเกิดการพลิกผันนะคะ จากแบบว่า เริ่มจากศูนย์เนี่ยกำลังพุ่งทะยาน เพราะฉะนั้นแอดบอกนะคะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงข้ามบางคนดีอยู่แต่ถ้าลุ่มหลงมัวเมา คุณตกลงมาถึงศูนย์ได้นะคะในปีนี้เพราะฉะนั้นประคับประคองตัวเองให้ดีระวังในเรื่องวิถีชีวิตของตัวเองในช่วงระยะเวลานี้ระวังการปฏิบัติของตัวเองระวังกรรมทั้ง3นะไม่ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่าทำเพิ่มอย่าผิดศีลทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมาเพราะพระราหูอยู่กับใครอยู่กับดาวเจ้าเรือนสู่พระเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลก็คือพระฤหัสบดี มันจะดีขึ้นและส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานเจ้าชะตาในอีกทีนึงคือแรงๆเต็มๆปีใหม่ตอนนี้ก็ดีแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ดีแล้ว แอดเตือนแล้วเนาะว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้บังคับบัญชาฝ่ายชายพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ชายประมาณนี้ที่เป็นคุณพี่แล้วกัน นะคะ ทีนี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย พอพระราหูขยับเนี่ยดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีตุล ตำแหน่งของพระอาทิตย์เนี่ยเป็นประเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเหมือนกับว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตา อาจจะต้องใช้เงินเพราะครอบครัวเยอะหน่อยนะคะ แต่แอดก็มองว่ามันมีดาวพุธมันมีดาวพระอังคารอยู่ตรงนี้อาจจะครอบครัวให้เงินเจ้าชะตาก็ได้เพียงแต่การเงินเนี่ยมันติดขัด หรือได้มาในแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะคะพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีตุลน่ะ ดาวการเงินน่ะ นะคะเป็นตำแหน่งที่ พระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เป็นนิดแต่มันน้อยอ่ะนะคะมันเหมือนกับช่วงระยะเวลานี้ติดขัดเดือนนี้ติดเดือนนี้ต้องระวังนะคะในเรื่องของการเงินน่ะ อาจจะต้องใช้จ่ายในแบบฉับพลันอะไรประมาณอย่างเงี้ยวุ่นวายในเรื่องของการเงินต้องให้เงินคนในครอบครัวเนี่ยเหมือนกับที่บอกว่าต้องระมัดระวังว่าอาจจะต้องไปดูแลใครต่อใครอ่ะที่คุณนับถือเหมือนยงเหมือนญาติอะไรประมาณอย่างนี้แล้วระมัดระวังนะคะว่าบางทีคนในครอบครัวเอาบ้านเอาทรัพย์สินเอาอะไรไปจำนองไปจำนำแล้วเจ้าชะตาต้องไปเป็นคนไทยอ่ะนะคะต้องระมัดระวัง หรือช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าชะตาได้รับผลประโยชน์ได้รับรายได้จากพ่อแม่แล้วมันเกิด มีปัญหากันในครอบครัวนะคะต้องพูดคุยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะไปลงทุนร่วมกันเนี่ยตอนพระอาทิตย์เป็นนิดเนี่ย ต้องวางแผนให้ดีเลยเพราะว่าเดือนถ้าเป็นเดือนนี้นะแล้วคุณทำอะไรกับคุณเพิ่งเริ่มทำนะมันอาจจะยังไม่ได้เงินเข้ามามันจะยากหน่อยคุณต้องรอให้พระอาทิตย์เนี่ยเดินหน้า ไปอีก2เดือน นะคะเข้าสู่เรือนอรินั่นแหละการต่อสู้จึงจะเริ่มมีกำไรนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเงินการงานความรักสุขภาพกันเนาะ เจ้าชะตา ในเดือนนี้นะคะ ก็เหมือนแอดมินบอกอะการงานมันเริ่มร่าเริงขึ้นพฤหัสอยู่ดวงเดียวส่งผลดีกับเจ้าชะตาแล้วนะคะแล้วเล็งกับพระอาทิตย์เนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของการเงินที่ว่าอาติดขัดเนี่ยไม่ได้ติดขัดอะไรมากพระอาทิตย์เล็งตรงๆเล็งเดี่ยวๆกับเรือนการเงินเพราะฉะนั้นมันยังไปได้เรื่องของการเงินยังไปได้แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายเป็นครอบครัวที่แอดมินบอกอะนะคะลัคนาราศีกรกฎโอ้ยหาเงินเก่งนะคะเป็นช่วงจังหวะหาเงินเก่งทั้งโชคลาภความสำเร็จก็มาด้วยนะคะ คู่ ครอบครัวเนี่ย มีทั้งดีและไม่ดีอ่ะอาจจะพ่อแม่ดีหรือว่าพี่น้องดีแต่ว่ามีอีกในกลุ่มครอบครัวคุณนั้นแหละทำให้เจ้าตาต้องมีรายจ่ายในแบบเยอะนะคะ ถามว่าคล่องตัวไหมพระศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นปรับสมดุลอยู่ในเรือนนี้แอดว่า มันมีช่องทางในการทำงานมากกว่าหนึ่งนะสำหรับลัคนาและราศี กรกฎหรือ เจ้าตาได้รับการ support นี่ไงปัตตานีมรณะได้รับการ support จากคู่ครองคนรัก หรือได้เงินจากหุ้นส่วนหรือได้เงินจากอะไรก็ตามประมาณว่าไปลงทุนไว้อะนะคะ เพราะว่าปัตตานีมรณะนี่ทำนายได้นะคะว่าเจ้าตาเนี่ย จะได้เงินจากคู่ครองคนรักได้เงินจากหุ้นส่วนได้เงินจากการเล่นหุ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาส แต่ว่าก็ระวังต้องระวังด้วยปัตตานีมรณะก็ต้องระวังคู่ครองคนรักทำงานมากเกินไป นะคะหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เป็นประจำในกรณีที่พระเสาร์ของคุณอะ ส่งผลเสียนะคะแต่ถ้าพระเสาร์ไม่ส่งผลเสียนี่มีโอกาสได้เงินได้ทองได้ของมีค่าจากคู่ครองคนรักนะคะหรือเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาได้รับการปกปักรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะปัตตานีนี่แม้แต่ทำนายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเจ้าชะตาเป็นเทวดารักษาตัวยังได้เป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้เขาอาจจะให้ของหรือให้อะไรเจ้าชะตา นะคะ ต่อไป อันนี้การเงินใช่ไหมคะการเงินเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมันเหมือนมีช่องทางที่มากกว่างานประจำแล้วก็เกิดการคล่องตัวได้มาโดยเสน่หาได้มาด้วยกันบางคนอาจจะได้เงินแบบนี้ก็ได้ เงินจากการ ถูกให้ออกจากงานแต่คุณอยากเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะนะคะมันเหมือนกับว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ที่แอดบอกอะ17 ตุลามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอะเจ้าชะตาอาจจะได้เงินตกเบิกก็ได้แบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วเพิ่งทำงานแล้วได้เงินตกเบิกหรือเป็นช่วงระยะเวลาที่ได้ซอง เพื่อที่จะเปลี่ยนงานใหม่เจ้าชะตาได้อะไรเงี้ยหรือเป็นช่วงระยะเวลาเงินทองของเจ้าชะตาเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินนะคะพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องให้มาเกิดช่องทางในการลงทุนหรืออะไรต่างๆขยับ เริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแอดเลยบอกว่าเงินทองของเจ้าชะตามันพัวพันหลายอย่างถ้ามีงานประจำอย่างเดียวมันก็จะได้แบบธรรมดาแต่มีรายจ่ายเยอะขึ้นแต่ถ้ามีช่องทางมากกว่าหนึ่งเนี่ยแอดบอกเลยว่าเงินก็เข้าเยอะอยู่นะคะลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการขยับ ขยายกิจการขยับการงานเพิ่มงานให้ทำก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้ขยันขยันลัคนาราศีกรกฎนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักของกรกฎเนี่ยโอ้คนโสดจะมีคนรวยเข้ามานะคะมีคนรวยแล้วก็แมทกันแล้วก็ถูกชะตาเขาแต่ทิศทางจะเป็นอย่างไรหรือว่ามายังไงมาจากไหนเนี่ยแอดว่าน่าจะมาจากคนที่ แนะนำในลักษณะที่เป็นญาติมิตรพี่น้องแนะนำมา หรือไม่คนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณแม่เจ้าชะตาชอบมากแต่คุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจนะแค่แบบปิ๊งปิ๊งกันหรือเจ้าชะตานะคะ มีโอกาสนะ คนเก่ากลับมานะคะคนเก่ากลับมาคนเคยเลิกลากลับมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่แอด กังวลนะ สิ่งที่แอดกังวลคือมันมีความสัมพันธ์ในแบบแปลกๆอยู่ในดวงชะตาของคุณนะคะ ประมาณว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของศีลละกันนะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆเข้ามาในชีวิตเจ้าชะตาแล้วให้อะไรต่างๆโดยเสน่หาดูเขาให้ดีเพราะเดี๋ยวจะกลายไปเป็นมือที่3ในชีวิตเขานะคะ พระราหูอยู่ในเรือนแบบนี้ คนมีคู่ล่ะ อ๋อคนมีคู่ก็จะได้รับอะไรต่างๆจากคู่ครองคนรักนะคะอย่างที่แอดมินบอกไป ต่อไปนะคะสุขภาพบ้าง สุขภาพกระดูกฟันนะคะการอักเสบของข้อต่อต่างๆนะ แล้วก็ ช่วงระยะเวลานี้ก็แบบบางคนก็ มีความวุ่นวายใจ พระเกศอยู่ในเรือนวินาศก็ ระวังจิตใจเกี่ยวกับเรื่องของซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามนะถ้าคุณไปทำไปเทสน่ะ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมี แบบทดสอบให้ทำนะคะถ้าเกิดคุณทำได้เกิน3ข้อที่เขาจะบอกว่ามีเกณฑ์อะไรอย่างไงนะถ้ามันชี้เป้าไปที่ซึมเศร้าในเดือน2เดือนนี้มันมีสิทธิ์เพราะมันมีเรื่องเครียดเยอะ บางคนก็ขยับขยายกิจการบางคนก็ทำงานบางคนก็มีคู่แข่งมีศัตรูอยู่ดีๆมีศัตรูประมาณอย่างเงี้ยแต่แอดบอกแล้วไงว่า มันต้องลุยอย่างเดียวละเราเกิดมาบน พื้นพิภพในช่วงใน เราตั้งแต่เกิดมา เรามีแต่ต้องเดินหน้าแล้วตั้งมั่นทำทิศทางทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีสู้เท่านั้นน่ะนะคะ ถ้าอย่างจิตใจมันถอยสารเคมีในสมองมันมีเนี่ย ไม่ต้องรอให้ใครพาไป เจ้าชะตาไปเองเลยนะคะ ในเรื่องของสารเคมีในสมองให้หมอรักษานะคะ ในเรื่องของจิตใจอยากให้เกิดความมั่นคงปฏิบัติบูชาภาวนาบูชานะคะ หาอุปัชฌาย์อาจารย์นะทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นแล้วก็กินยารักษาสารเคมีในสมองเดือน2เดือนนี้มันมีเกณฑ์อยู่นะคะ ต่อไปก็ แล้วก็เรื่องของโรคออฟฟิศซินโดรมนะพระเสาร์อ่ะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้เจ้าชะตาต้องกินยาก็แล้วกันเนาะ2 ปีครึ่งนี้ดูแลตัวเองดีๆทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมแชร์คลิปให้แอดมินนะคะสวัสดีค่ะ